เอียน ไรท์ออกโรงพูดชัดเจนกับแฟนบอลอาร์เซนอลหลังมีดราม่าเกี่ยวกับการเซ็นสัญญามาร์คัส แรชฟอร์ด โดยเจ้าตัวยืนยันหนักแน่นว่า พวกคุณอยากเห็นนักเตะดาวรุ่งล้มเหลวเพื่อจะได้พูดว่าคุณคิดถูกหรือไง เรื่องเริ่มมาจากแรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกตัดชื่อออกจากทีมของรูเบน อโมริมในเกมคาราบาวคัพที่เจอกับสเปอร์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดแพ้ไป สี่ต่อสาม แต่ข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็ยิ่งหนาหู โดยเฉพาะหลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ที่เจ้าตัวหลุดโผรายชื่อจนต้องออกมาเผยความในใจว่าน่าผิดหวัง ล่าสุดไรท์เลือกใช้โซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่ปกป้องแรชฟอร์ดพร้อมตั้งคำถามแรงๆถึงบรรดานักวิจารณ์ที่ชอบด่วนตัดสินนักเตะพรสวรรค์สูงแบบนี้ ผมย้ายมาอาร์เซนอลตอนอายุ ยี่สิบแปด แต่คุณกลับคาดหวังให้ผมไปตัดสินมาคัสที่อายุแค่ ยี่สิบเจ็ด งั้นเหรอ ไรท์ยังฝากข้อความไว้ว่า หลายคนดูเหมือนจะอยากเห็นนักเตะหนุ่มๆเหล่านี้พลาดเพื่อที่ตัวเองจะได้พูดว่า เห็นไหมฉันบอกแล้ว แต่นั่นมันผิด คุณแค่หวังให้คนอื่นล้มเหลวเพื่ออะไร และย้ำชัดเจนว่า มาคัสยังมีอะไรให้โชว์อีกเยอะถ้าอาร์เซนอลกล้าก้าวข้ามเรื่องนี้ได้ พวกเขาจะได้ประโยชน์มหาศาล แฟนๆแมนยูและอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ